ส่งฟรีลาดกระบังนะครับก็ คันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะครับพีอุทใครที่ตามหาอยู่ก็ ค่อนข้างจะบอกว่ามาเร็วแล้วก็ไปไวจริงๆคันนี้ก็แค่ถ่ายรูปลงเพจ2 นาทีลูกค้าขอจองรถเลยนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจเชื่อใจกันไม่มีรูปถ่ายตอนขายด้วยคลิปก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็ขอบคุณมากที่ไว้ใจเชื่อใจกันก็ไมล์ 90,000 โลฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถ0 บาทตังไม่ต้อง นะครับสภาพแบบนี้ไปเลย นะครับตามเงื่อนไข warranty พี่ สุดทุกคัน นะครับไม่น้อย นะครับหายากพี่อุ๊ด หมดแล้วหมดเลยนะครับลูกค้าโชคดีมาก จริงๆนี่ดูดิ นะครับดู ทำมาแล้วสะอาดสะอ้านนะครับ ปล่อยรถนะครับปล่อยรถนะครับพีอุ๊ดอะไรใช้ได้ครบหมด ปล่อยรถแล้วนะครับวันนี้ ส่งฟรีลาดกระบังเองนะครับตอนแรกลูกค้าจะมารับรถที่ร้านแต่เผอิญว่าฝนตกหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้สะดวกมาเดี๋ยวเราไปส่งให้นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งให้ก็ ก่อนยื่นกู้ลูกค้าก็มีความกลัวว่าเอ้ยเราจะกู้ผ่านไหมอะไรผ่านไหมสุดท้ายก็ ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นขอแค่ไม่ติดแบล็คลิสต์เท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT เรามีจำหน่ายกว่า100 คันนะครับใครอยากได้ก็มาได้เลยศรีนครินทร์56แต่อันนี้ลูกค้าอยู่ลาดกระบัง ก็ไม่ได้มาเห็นตัวรถนะไม่เห็นรถตัวรถก็ เราก็ทำส่งฟรีแบบนี้แล้วก็ โปรโมชั่นหลังการขายมากมายส่วนใครที่อยากได้ดูรถ มาดูได้หรือว่าใครอยากมาขายรถมาขายได้ศรีนครินทร์56นะครับหรือว่า ส่งออนไลน์นะครับก็จองออนไลน์มาปุ๊บบางคนบอกว่าซื้อขายออนไลน์พี่เสือยังไงบางคนไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ อธิบายให้ฟัง ซื้อขายเนี่ยไม่ยากจองผมมาในออนไลน์ปุ๊บเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้พี่ถึงบ้านหรือที่ทำงานไม่ว่าพี่จะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยผมส่งไปเซ็นได้หมดพอผ่านแล้วอนุมัติแล้วเดี๋ยวผมสไลด์ไปส่งให้ จบง่าย warranty หลังการขายเต็ม max เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรวจเช็คสภาพให้หมดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกันมา เดี๋ยวลองระบบไฟระบบเฟยกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นก็เหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ
แก้ไขนะฮะในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
นี่รถสตาร์ทแล้วนะ นี่รถสตาร์ทแล้วนะแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยสตาร์ทจริงหรือเปล่าทำไมเสียงมันเงียบขนาดนี้ เนี่ยนะครับมันจะเงียบอย่างนี้แหละ โอเค อ่ะถ่ายวนรอบคันให้พี่หน่อยนะครับถ่ายวนรอบคันได้เลยนะครับสภาพสวย นะครับกระจก4 บาน ออโต้ แอร์เย็นมาก นะครับ ปรับนาฬิกาก่อน นะครับเดี๋ยวปรับนาฬิกาให้ลูกค้าก่อน แป๊บนึงนะปรับราคาอะไรให้ลูกค้าก่อน ทุกรายละเอียดต้องใส่ใจ เล็กๆน้อยๆ โอเคนะครับ ทุกรายละเอียดดูฝ้าหลังคาสวยนะสภาพสมบูรณ์ เบาะเบอร์อะไรแจบหมด นะครับดูนี่แอร์เย็นมากไม่ต้องกลัวเลยแอร์เย็นจริงๆแล้วก็ปุ่มเปิ่มใช้ได้ชัดเจนหมดนะครับระบบไฟระบบเกียร์ระบบเบรกอะไรใช้ได้หมดเดี๋ยวไปถึงเนี่ยเดี๋ยวสอนลูกค้าให้วิธีเล่นนะส่วนวิทยุก็ใช้ได้ชัดเจนนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับเห็นไหมครับ นี่ผมเล่นจากมือผมนะสวย แจ่มนะครับ ใช้ได้ไหม ปิดสนิทนะ4 บานนะเข้าใจตรงกันนะครับลูกค้านะ FC นะไมล์น้อยด้วย 97,000 ถ่ายไมล์ให้พี่หน่อย ก่อนไปไมล์ 97,000 โอ้โห สุดทุกคัน นะครับอ่ะเดี๋ยววนรอบคันให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปส่งกันแล้วที่ FC ลาดกระบังตากล้องวนเลยนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาว ออกรถ0 บาทตังค์ไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำรถยนต์สูญหายโอนเล่มไม่ได้ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมจ้ะซื้อสดไม่ เก็บแวตนะครับ ซื้อผ่อนก็ได้ร้านตั้งอยู่ศรีนครินทร์56นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่ FC ลาดกระบังครับจากนี้ไป20 นาทีเองนะครับ แล้วเจอกัน FC ลาดกระบังนะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ